วันนี้อาจารย์มาเยี่ยมบ้านมาสอนธรรมะครับ อันนี้คุยธรรมะกันไปประมาณชั่วโมงละคราวนี้ จะทดสอบโทรถามอาการคนที่เอาท่าไปทำว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
คุณโส
ครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับ อาการตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้น้ำมูกแห้งแล้ว
โอ้ดีขึ้นหรือว่าไงครับ
ดีขึ้นค่ะ
มีมีโอกาสที่มองมองสภาพตัวเองแล้วมันไม่มีความมั่นใจไหมว่าจะหาย ขอตอบอย่างใจจริงออกมาเลยอ่ะคำนวณคุณคำนวณเองฮะมั่นใจไหม
มั่นใจ ใจ มั่นใจแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนเนี้ย
โอ้มั่นใจแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจากสภาพไม่ดูไม่ได้เลย โอ้ ครับครับแล้วตอนแล้วตอนนี้ก็กายภาพบำบัดแล้วต้องมาออกแดดบ้างนะครับมาเขาเรียกผึ่งแดดบ้างสัก
ตากแดดเช้าเย็น
สักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็เข้าร่มแล้วเขาเรียกอะไร
เมื่อคืนก็เมื่อคืนก็ตากแสงจันทร์เมื่อคืนนี้พระจันทร์ทรงกลดทั้งคืนเลย
ครับ ครับ ถ้าเกิดวันหลังโอ้ไม่ต้องแล้วเพราะนี่เขาเขาถ่ายเขาเขาก็ถ่าย ถ่ายคำคำสนทนาคุณนี่กับผมเนี่ย ก็ก็ประหยัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าท้อนะครับ
ค่ะ ไม่ท้อไม่ถอย
โอ้แต่ละแรงกำลังรู้สึกว่าเสียงมีพลังขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ๋อสมัยก่อนนี่เสียงมันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
ไอ้ มันมันมันไล่เสลดกับน้ำมูก
อ๋อ
ออกอ่ะ
ครับครับครับ
วันนี้แห้ง
อ๋อครับครับ
วันวันนี้แห้งแล้ว
อ่าแล้วตอนนี้โปตาก็หยุดแล้วนะยังไม่ต้องโปแล้วนะเพราะว่าเรานี้มี พิษในเลือดเราเราปกติแล้วเราไม่ต้องโปตาแล้วนะครับ
ไม่ไม่ได้โปะตามานี่ห้าวันแล้ว
นะเออดีมากดีมากหยุดก่อนแล้วเรามาทำกดท้องกดท้องแล้วแกว่งแกว่งมือแล้วก็บิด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 ตัวนะครับ อ่ะทางนั้นไม่รบกวนแล้วนะครับงั้นแค่นี้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณโสค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เออ
ครับสวัสดีครับขอให้หายเร็วนะครับ
อ่า เห็นไหมท่านผู้ชมชัดเจนนะไปทำนี่ผู้ป่วยมะเร็งใช่ไหม
มะเร็ง
ผู้ป่วยมะเร็งนะท่านผู้ชมทำได้ไม่ถึงไม่ถึงเดือนอ่ะประมาณสิบสี่วันเนาะ ใช่ไหมอาจารย์
นั่นแหละเราๆนี่
ราวๆสิบสี่วันอาการดีขึ้นชัดเจนนะครับ
เขามั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่า
มั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะกลับมาหายจากมะเร็งได้โอ้โห โอเคแต่ตามนี้นะท่านผู้ชมนะก็ขอบคุณอาจารย์โสพลนะที่เอา วิธีรักษาไล่ลมพิษออกจากกายมาให้พวกเรารู้นะครับไม่งั้นก็หลายๆคนไปไม่ถูกทางนะอาจารย์เนาะ นี่ก็โชคดีอ่ะ
อาจารย์ก็รอดด้วยอ่ะ
โชคดีมหาศาลนะ ตัวอาจารย์เองก็รอดเพราะว่าอาจารย์ก็เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองนะ จะไม่รอดหลายครั้งนะสุดท้ายก็ เอาจนรอดนะครับ
เอาจนรอดทั้งนั้นก็เราไม่ทะไปหาหมอหมอก็ไม่ยอมรักษาให้บอกให้ไปกินโอเมก้าสามมั่งไอ้ไปกินวิตามินดีมั่งก็ไปกินแล้วก็ไม่เห็นมันดีตรงไหน
อืม อืม
เงินก็มีเราก็มีรักษาอยู่แล้วเขาก็ไม่ยอมรักษาให้
นี่มาถึงตรงนี้ได้ถือว่าโอ้โหเป็นบุญของชาวโลกด้วย เพราะว่าวิธีนี้มันไม่มีใครจะมาหาวิธีรักษาได้หรอกท่านผู้ชม วิธีอย่างเงี้ยมันน้อยคน
แค่เอ็กซเรย์ตัวเลือดอย่างเดียวสองสองหมื่นสองหมื่นสามก็ยังยังกล้าเสียแล้วอ่ะ แล้วตอนนี้รักษาผมก็มีกี่แสนก็บอกมาให้รักษาเขาไม่ยอมรักษาเขาบอกให้ต้องไปรักษาเอง
อืม
กินอะไรละอะไรโอเมก้าสามอะไรวิตามินดีหรือว่าอาหารเสริมเกี่ยวกับวิตามินดีดีอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่า ก็กินมาก็ยังไม่หมดอ่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราสอนกันมาเนี่ยมันเป็นคลิปที่สี่นะท่านผู้ชมนะ ก็ยังไม่หลายๆคนก็ยังไม่กระจ่างนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปที่ห้าที่มาเร็วนี้นะท่านผู้ชมนะ คราวนี้ก็จะกระจ่างเลย มีทั้งระยะเวลาในการทำนะครับ แล้วก็ limit ในการทำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำตลอดนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะรู้แล้วว่าเออควรจะทำตอนไหนแค่ไหนถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด แล้วเจอกันคลิปห้าครับพลิกชีวิตเร็วๆนี้ ขอบคุณอาจารย์โสพลด้วยครับ แล้วเจอกันครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ครับ